ก็วันนี้นะคะร้านเช่าชุดเพื่อนเจ้าสาวนะคะสำหรับเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่มี plan ที่จะแต่งงานในช่วงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ร่วมกับโรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะคะ ที่มาจัดแฟชั่นโชว์เพื่อโชว์ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานนะคะ ถ้าเอ่อท่านไหนสนใจนะคะที่มี plan แต่งงานในช่วงนี้นะคะ ก็ติดต่อทางเพจ Facebook ของที่ร้านได้ MESTYLEDRESS ร้านชุดเพื่อนเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มีน้องๆนางแบบที่น่ารักน่ารักนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราให้น้องแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรณพัฒน์ อุ่นกงลาศค่ะ ตอนนี้กำลังดำรงตำแหน่ง The Star Model Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มิวนะคะ เด็กหญิงพัชราวดีอ่อนคำค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังดำรงตำแหน่งยังแกนพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณกร มาเจริญนะคะ เป็นนักแสดงอยู่ค่ายมหามงคลฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมัทการมังลีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแรบบิท เป็นนักแสดงจากมหามงคลฟิล์มค่ะ
ทางร้านมีอะไรพิเศษบ้างครับวันนี้
ก็สำหรับเอ่อคนที่สนใจนะคะ add ไลน์ของทางร้านมานะคะ แล้วก็มีคูปองส่วนลดอยู่ในไลน์เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านด้วย แล้วก็น้องๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ